มันต่อนะครับสำหรับอิตถีลิงค์นะ สรุป การันในอิตถีลิงค์ ในคัมภีร์นี้มีอยู่ห้าประเภท หนึ่งอาการัน ศัพท์แม่แบบคือกัญญา สองอิ การันศัพท์แม่แบบคือรติ สามอีการันศัพท์แม่แบบคือ นาทีสี่อุการัน ศัพท์แม่แบบคือมาตุ ใช่ไหม ยาคุไม่เหรอ อาจารย์ยา นี่ผมเขียนตามอาจารย์นะ แล้วก็อูการันศัพท์แม่แบบคือ ชมพูต้นว่า ยาคุนะ เขียนผิดนะ ดีนะเอามาเขียนนะมาดูนะ อ่ายาคุนะ อ้าวนี่มาตุเนี่ยไหมเขียนตามอาจารย์เนี่ย ต้องต้องอะไรครับ ต้องเป็น ยาคุ นี่เขา นี่เขาเขียนยาคุเนี่ย มีมาตุด้วยนะ เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าเออมาตุด้วย เอามาตุด้วยก็ดีนะ แต่ก็เอายาคุเป็นประธานน่ะนะเอาตัวเดียวพอ เดี๋ยวก็ว่ากันนะ เพราะว่ามาตุมันไม่ไม่เป็นสาธารณะจะมีการแปลงอุเป็น อาระนะครับเขียนไว้นะ อุการันเหมือนกันแต่ว่านี่อยู่ แต่มันไม่เป็นสาธารณะทั่วไปไง ยาคุนะ แก้ด้วยเอกสารนะไม่ เอาแม่แบบดีกว่าอ่ะบริกรรมครับ กัญญาราตินาทิยาคุมาตาชัมพูติเมมาตาอิติยังวัตตมานาวะอิเจวังอิทิสังฆโหกัญญาราตินาทิยาคุมาตาชัมพูติเมมาตาอิทิยังวัตตมานาวะอิเจวังอิทิสังฆโหกัญญาราตินาทิยาคุมาตาชัมพูติเมมาตาอิทิยังวัตตมานาวะอิเจวังอิติสังฆโหกัญญารตินาทิยาคุมาตาชัมพูติเมมาตาอิติยังวัตตมานาวะอิเจวังอิติสังฆโห การประมวลนามศัพท์อิตถีลิงค์มีอย่างนี้คือศัพท์เหล่านี้เป็นภายในอิตถีลิงค์ได้แก่กัญญาสาวน้อยรติราตีนาทีแม่น้ำยาคูข้าวต้มมาตุมารดาแม่ชมพูต้นว่า อาจารย์ท่านแต่งเองนะ อาจารย์สมรักแต่งเอง ฝีมือนะครับ ยะคณะ นิยะคณะ นิชาคณะ นี่ก็ชะคณะครับ ปัทยาวัฒนะวัตตะคาถา อนุถุภาฉันนะ อ่ะมาดูต่อนะครับ หลังจากที่ เราเรียนลำดับการรัน แล้วก็ การประกอบรูปศัพท์ ในอิทธิลิงไปแล้วนะ ต่อจากนี้นะครับจะกล่าวถึงหลักการ ลง อิทธิ ปัจจัยหรืออิทธิโชตกะปัจจัย เรียกอย่างว่าอิทธิลิงโชตกะปัจจัยก็ได้ ได้สามอย่างนะ อิทธิปัจจัยอิทธิโชตกะปัจจัยอิทธิลิงโชตกะปัจจัยได้หมดเลย อยู่สามศัพท์ ปัจจัยที่ส่อง ความเป็นเพศหญิงมีอยู่สามศัพท์คือ อา อี และอีนีตามลำดับ อาปัจจัยนี้ลงหลังอา การันในอิทธิลิง ด้วยสูตรว่า อิทธิยมโตอาปัจจโยลงอีปัจจัยท้ายนัตถศัพท์เป็นต้นในอิทธิลิงด้วยสูตรว่านาทาชิโตวาอีเป็นต้นส่วนอินีก็ ท่านก็ละไว้นะ มาดูต่อเลย มันก็ เนื้อหาก็ไม่เยอะนะไปทวนทวนของเก่านะ ฟังครับฟัง ไปฟังทำตัวรูปของอาจารย์ตัวน่ะที่ส่งไปนะ นะฟังเวลาสองพระมาลาก็ได้นะ